ได้เวลากับพิกัดกีฬาในข่าวเช้าวันนี้นะครับอยู่กับผมครับภาคยศภาคเรืองไพศาลครับเมื่อคืนนี้กับนัดส่งท้ายของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการที่นั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปขาดลอย 3-1 คว้าตั๋วอันดับ 5 ไปลุยยูโรปาลีกครับวันนี้เป็นนัดตกค้างนะครับที่เลื่อนมาจากการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเพราะว่ามีความกังวลเรื่องความปลอดภัยที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธและเกมนี้ขุนพลปีศาจแดงเปิดเกมรุกเอาใจแฟนบอลเป็นนัดส่งท้ายครับไล่อัดทีมเยือนไปขาดลอย 3-1 จากลูกยิงของเวนรูนี่นาที 43 และนี่คือประตูที่ 100 ของรูนี่ที่ยิงได้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกด้วยนะครับมาคัส แรชฟอร์ดครับนาที 75 นี่คือประตูที่ยิงฉลองในการติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลยูโร 2016 ในฐานะกองหน้ารายที่ 5 ครับและแอชลีย์ ยังปิดท้ายนาที 87 แมนยูไนเต็ดเก็บเพิ่ม 3 คะแนนขึ้นรั้งอันดับ 5 นะครับมีแต้มเท่ากับเพื่อนบ้านร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้แต่ว่าลูกได้เสียนั้นน้อยกว่าขาดลอยทำให้ได้เพียงแค่อันดับ 5 คว้าตั๋วไปลุยยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าส่วนทีมเยือนบอร์นมัธครับปิดฉากฤดูกาลนี้ที่อันดับ 16 นะครับ